สวัสดีครับ ผมโกจัง เจ บี ครับผม
เอาเลยเหรอ
ก็วันนี้มีโอกาสเข้ามาในค่ายเพลง เจ บี Record นะครับ ก็ผมมาอยู่กับ
สวัสดีครับเอาทีลา เจ บี Channel ครับผม
อันนี้นะ
อ๋อทางนี้ด้วยเอาสวัสดีครับเอาทีลา
อ้าว
เจ บี Channel ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมานั่ง คอรัสเพลงกับอาจารย์โกเจบี
วันนี้
นะครับ
cover เพลง
cover เพลง
แหลงคอย
แรงคอยนะครับ
แหลงคอยนะครับผมก็
แรงคอยของน้าแอดคาราบาวครับพี่น้องครับ
ยืมอาจารย์ยืมกีตาร์อาจารย์ซ่ามาครับอาจารย์ซ่าไม่อยู่ตรงนี้ขโมย เจ้าของบ้านไม่อยู่ ก็มานั่งรอถ่าย เอ็ม วี เพลงจูบลาของพี่ปุ้ย เจ บี ครับผม
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ก็ วันนี้มารับบทอะไรพี่
อ๋อผมมาเก็บเบื้องหลังเฉยๆครับอาจารย์
มาเก็บเบื้องหลังครับผมส่วนผมก็มารับบทร้ายนะครับ
ครับผม
มาแย่ง แย่ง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 นางเอกจากอลัง เจ บี ก็ฝากติดตามเพลงจูบลานะครับ
อ๋อ ครับ
ของค่ายเจ
ครับผม
บี Record ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ ใช่ใช่
ของพี่ปุ้ย เจ บี นะครับ ก็เดี๋ยว
กำลังใจให้กับทีมงาน
อาจารย์
เจ บี ทุกคนด้วยนะครับพี่น้องครับ
ครับ ก็ตอนนี้อาจารย์เตรียมกล้องอยู่
กำลังเตรียมครับกำลังเตรียมกล้อง
ก็เดี๋ยว
เตรียมการถ่ายทำอยู่นะครับ
ก็เลยหาเวลาว่างมานั่งร้องเพลงร่วมกันนะพี่
อ่าอ่า
เอาเลยปะ
เอาเลย
เอาเลย
ของผมก็อาจจะคอไปเรื่อยนะเอาของอาจารย์เป็นหลัก
นาทีแห่งนี้เคยมีแรงคอย เขาจับจ้องมองผู้คนล้มหาย ผู้ผู้เดินทางรอนแรมสัญจร จะข้ามป่าเขาดงพญาไฟ อันมีสายน้ำทอดยาวสุดตา มีทิวเทือกผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นป่าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง
หัวใจพี่คอย
หัวใจ พี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ต้องที่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจ
หัวใจ
พี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ต้องที่แรงเฝ้าค อยเฝ้าคอย นาทีสายฝนกระทบหน้าผา แววสกุณาบินมาลอง
เพลง
ขับกล่อมบรรเลงชีวิตพงไพร ใครเราเข้าใจชีวิตบรรเลง ช่างเหมือนสายน้ำทอดยาวสุดตา มีเที่ยวถือผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้า
เฝ้า คอย ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง
ฝากติดตามครับ เกือบล่ม
โอเค
โอเคสวัสดีครับ